เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แหล่งผลิตหมวกใบลาน หนาวสะท้านอากาศสวิตเซอร์แลนด์ แดนดอกทานตะวันบาน สืบสานวัฒนธรรม งามล้ำน้ำตกป่าลานหินดาด สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมานำเสนอการเล่านิทานกันนะคะ นิทานคือเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมา หรือแต่งขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายที่มีความสนุกสนาน หรือสอดแทรกแนวความคิดคุณธรรมจริยธรรม ลักษณะที่พึงประสงค์แก่เด็ก เพื่อให้เด็กสามารถปฏิบัติตามได้อย่างเหมาะสม ในการดำรงชีวิตในสังคม นิทานเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพสำหรับการเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย ไม่มีเด็กคนใดที่ไม่ชอบฟังนิทานนะคะ นิทานสามารถสร้างจินตนาการ ความฝัน ความคิด และความเข้าใจและการรับรู้ให้กับเด็ก วันนี้นำเสนอการเล่านิทานนำโดยครูหมิวและทีมงานค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมีนิทานเรื่องโรงเรียนน่าอยู่มาเล่าให้ฟังนะคะ พากย์เสียงโดยครูหมิว รับบทหุ่นมือโดยครูปา ครูปาง ภาพถ่ายโดยครูข้าวฟ่าง ครอบครัวของน้องต้อม มีพ่อ แม่ และน้องต้อมอยู่กันสามคน ซึ่งปีนี้น้องต้อมก็มีอายุครบสามขวบ คุณแม่กับคุณพ่อก็ได้คุยกันว่า พ่อว่าถึงเวลาที่ต้องนำน้องต้อมเข้าโรงเรียนแล้วแหละ เพื่อเตรียมความพร้อมต่างๆ ดีกว่าปล่อยให้เล่นอยู่ที่บ้านคนเดียว พ่อจึงเรียกน้องต้อมมาถาม ว่าน้องอยากไปโรงเรียนไหม น้องต้อมได้ยินดังนั้น หนูไม่อยากไปโรงเรียน หนูอยากอยู่กับคุณแม่ แม่ได้ยินอย่างนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ได้นะลูก ลูกต้องไปโรงเรียน จะได้เรียนหนังสือเก่งๆ มีเพื่อนเล่นมากมาย น้องต้อมได้ยินดังนั้นก็ยิ่งร้องไห้งอแง หนูไม่อยากไปโรงเรียน หนูไม่อยากไปโรงเรียน เมื่อถึงวันเปิดเทอมวันแรก คุณแม่ก็จับน้องต้อมแต่งตัวไปร้องไห้ไป น้องต้อมก็บ่นกับตัวเองว่าผมไม่อยากไปโรงเรียนเลยครับคุณแม่ ในที่สุดน้องต้อมและคุณแม่ก็มาถึงประตูหน้าโรงเรียน น้องต้อมเดินมาเจอคุณครูยืนรับนักเรียนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส คุณแม่ก็ให้น้องต้อมสวัสดีคุณครู น้องต้อมสวัสดีครับ คุณครูสวัสดีค่ะ เมื่อสวัสดีคุณครูเสร็จแล้ว น้องต้อมและแม่ก็เดินไปหาห้องเรียน ระหว่างทางเดินไปห้องเรียน น้องต้อมก็เห็นเครื่องเล่นสนามมากมาย เห็นเพื่อนๆ พี่ๆ ไม่มีใครร้องไห้เลย เด็กๆกำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน พอถึงหน้าห้องเรียนก็มีคุณครูมารับ น้องต้อมก็สวัสดีครับคุณครูอีกครั้งสวัสดีครับ คุณครูก็ได้ชมน้องต้อมว่าเป็นเด็กมีมารยาท ส่วนน้องต้อมมองเข้าไปในชั้นเรียนเห็นของเล่นมากมาย จึงพูดกับแม่ว่า แม่ครับ ผมอยากมาโรงเรียนทุกวันเลยครับ ผมมีเพื่อนเยอะ ผมชอบโรงเรียน โรงเรียนดูสะอาด มีของเล่นเยอะด้วยครับ คุณแม่ได้ยินอย่างนั้น ก็ยิ้มดีใจที่น้องต้อมรู้สึกอยากมาโรงเรียน
เด็กๆคงได้ชมนิทานจากครูหมิวและทีมงานกันแล้วนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆอยากมาโรงเรียนไหมคะ การมาโรงเรียนไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว การมาโรงเรียนทำให้เด็กๆได้รู้จักเพื่อนมากมาย รู้จักคุณครู ได้รู้จักประสบการณ์ใหม่ๆ ได้รู้จักการช่วยเหลือตัวเองมากขึ้น วันนี้ครูล่าครูหมิวพร้อมทีมงาน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันต่อไปค่ะ บ๊ายบาย